กระเทยเนี่ยมาไล่ป้ามาด้วยเลยอีเนี่ย
จริงเหรอ
ไว้ใจไม่ได้ฝ่าบาทเข้าไปคุยเองเลย
เป็นผู้หญิงแล้วมาวิ่งหนีผู้หญิงได้ยังไง แล้วเราเกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ยเสียชื่อหมด
ถูกต้อง
นะเก็บร้านเถอะไม่มีใครซื้อเลยวันเนี้ย
เดินหลังต้องใส่ชุดกบเหมือนกับข้างหน้านั่น ลายกบ
มานี่มา
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันตอน
หนีผู้หญิงมาไม่ใช่
เขาไล่ปั้มกระหม่อมมานะฟาบาท
จริงเหรอผู้หญิงสมัยนี้นะไล่ป้าผู้ชาย
เขาจู่โจมเลยแหละรูปร่างก็สวยแต่ไม่น่าทำกับผู้ชายแบบนี้เลย
เขาจะคุยธุระหรือเปล่า
ไม่มีธุระหรอกฟาบาท
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราคุยเอง
น่ากลัววะน่ากลัวไม่เอา
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับพอดีว่าผมเห็นคุณผู้หญิงเนี่ยวิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมานะครับ
ว้ายแต่จริงแล้วเอ่ยเราจะไปวิ่งไล่ทำเพื่ออะไรคะ เราไม่ได้วิ่งไล่ค่ะเราก็แค่หยอกกันนิดเดียว
อ๋อ ผมเริ่มขาวแล้วนะครับคุณ
ขอเรื่องข่าวอะไรคะ
เนี่ย
มาค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่
อ๋อคุณไปทำทไวไลท์มานี่เอง
ไฮไลท์เขาเรียกไฮไลท์
ใช่ไหมค่ะ
ถ้างั้นรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาได้ไหมครับ
อย่ามาจับเราเลยค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะ
คุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อย่าค่ะ เดี๋ยวเราแอบดูใต้ดีก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเขาคันอีกก็ตุ่มหันหน้าไปแล้วก็วิ่งหนีเหมือนในสองตัวหมานั่นน่ะ ดูใต้ดีก่อนแล้วกัน ตดแตกแล้วอีก
อะไรอ่ะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบซะแตกไปแล้ว
นั่น
นี่ไปซะไอ้หน้าสะเก็ดตด
ด่าซะเป็นนี้
อะไรเนี่ย ใส่ชุดสีอะไรนะ อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะ ส
สี
อีแซลมอนทอน
ีแซลมอนทอน
เอามาจากไหนสีน้ำมันทน
โอ้ยหล่อมากแม่หล่อมากจริง
ได้ยิน
สีกาไฟ
หน้าเหมือน
คุยกับใครคุยกับใครเนี่ย
หนูคุยกับน้องสาวอยู่
คุยกับน้อง
ใช่ค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อว่าน้องหอยเม่น
หอย อ๋อที่ผลิตอุนิ
ไง เขาไม่ได้คุยกับมึง
ใครอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลย
คุยกับใคร
อะไรฮะ
คุยกับใคร
น้องชาย
น้องมีน้องชายด้วย
ครับผม
โอ้เขามีน้องชาย เขามีน้องสาวเองก็มีน้องสาวน้องชายเองชื่ออะไร
หอยแครงฮะ
โอ้นะ ให้นึก
เอาไปหนีบหอยเม่น
ผู้ชายคนนี้หล่อมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาอะ เขาหยอกหนูด้วยนะคือแบบเขาเป็นเนื้อคู่ของหนูนะเขาก็หยอกหนูนะตอนที่หนูก้มลงไปดูใต้นี้อะนะ นี่หน้าเขาเหมือนหมอมแม่แก้วเลยอะ
นี่เขาเล่นไปเมื่อคืนได้อีงามไส้
คุณมาก ก็คุณหน้าทำไม
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ต้องพูดขมิบปากไป
เดี๋ยวเจอเลยครับ
เราเจอเลยจ้าก็ไม่ได้กลัวหรอกจ้าเนาะ นี่แต่ว่าวันนี้เขาอ่ะเป็นเนื้อคู่ของหนูนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เมื่อกี้นะ น้องแอบดูใต้นี้ แหลมลิ้นหลอกน้องนะคะ
เออ แค่ลิ้นหลอกเขาเหรอหยอกเหรอหยอกสาวอ่ะ
ออกมา
อะไร
ไปเรียกลิ้นหลอกเขาอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยืนอยู่เฉยๆแค่รอให้เขาหันหน้ามา
ไม่ได้แลกลิ้นเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วใครเรียก ไม่เป็นไร จะเชื่อทำไมล่ะ
คุณครับหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะหรือหันไปค่ะแต่ว่า
ผมว่าคุณหันหน้ามา
จริงๆก็อยากหันไปแหละค่ะ
ได้
มัวแต่แดกกันอยู่ ไม่ห่วงอะแม่มึงอะชวนเขากิน
คอแห้ง มึงไป
สภาพไม่น่ากินนมนะมึงอะ
อะไรนมไหนนี่น้ำมะพร้าวอีโง่
น่า ไม่น่ากินสภาพก็ไม่น่ากินจน เนี่ยมึงอะน่ากินตามควันทูบอะ
ไปดูไงปากเขาแล้วนี่มาใกล้ๆนี่จะถีบหน้าเนี่ย
เฮ้ย
นี่มาใกล้พูด
พูดดีๆกับมันก็ได้มันคงไม่ดื้อมั้ง
โมโห
คุณครับผมว่าคุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อุ้ยคุณนะ อย่าจับได้ไหม เรารู้แล้วว่าเราจะต้องหันไป แต่ว่าเธออะ <laughs> ห้ามวิ่งหนีเราก็แค่นั้นแน่
อ๋อคุณจะวิ่งหนีทำไมนะครับผมก็รอคุยธุระกับคุณนี่ไง
เอาก็เราสวยมากเนาะ
ใครบอก
ทุกคนจ้ะทุกคนบอกฉัน
ผมว่าน่าจะมีคนสวยกว่าคุณนะ
ไม่จ้ะ คุณจะพูดถึงใครเหรอฉันไม่ได้กลัวเขาฉันพูดตรงนี้ ใครอัดวิดีโอทันไปบอกหม่อมแม่เขาด้วยนะคะ ว่าฉัน ไม่กลัวเขา
แค่ริมฝีปากคุณก็สู้เขาไม่ได้แล้ว
แล้วยังไงคะ
เฮ้ยนี่ เอาไงก็เอากูเริ่มรำคาญว่าวแล้ว อยากไปเต็มที่แล้วใครก็ได้มาเอาคืนไปทีไป
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะนับเนาะ
ครับคุณ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะหันไป วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปเถอะไปเลยจ้ะเพราะว่ากูเกลียดหน้ามึงอยู่แล้วกูไม่ชอบหน้า
กูไม่ได้อยากเห็นหน้ามึงหรอกค่ะอีโลกหมา เนี่ยคิดว่ากูไม่สวัสดมึงคิดว่ามึงสวยมากเลยนี่งามไส้ อีหน้ากำ
หน้ายับยังเกือบผ้าเบรกหมดอายุ
แหม มึงดูหน้ามึงนี่หน้าอย่างพวกกำมังเข้าหมา
ที่กูไปเฟดออกแล้วนะเนี่ยกูไปแฟดออกมาแล้วนะ
แฝดออก
ทำไม
กูถามจริงๆ
ทำไมไม่ไปคอนโดออกแล้วครับคุณไปแฟดออกทำไม
ไม่ต้องพูดค่ะไม่ได้ขอความคิดเห็น
แฟตเหรอแฟตออก
แฟดค่ะ
มึงนึกยังไงว่ามึงไปทำหน้าทรงฝาลงอ่ะ
กูหรือมึงกูหรือมึงมึงดูสภาพตัวเอง
มึงอ่ะ ทำไม
ยังกระตะปูตอกลง ฮะเหมือนเดินชนเมนเหมือนเดินชนโกดในแต่ละวันชีวิตมึงมีอะไรดีมากตั้งแต่หัวจนตีนตีนจนหัวหัวจนตีนตูดก็ปอด
โอ้ ปากดีเหลือเกิน
เฮ้ยรูปร่างอย่างกับจิ้งจกรูปร่างอย่างกับ
ปาก นี่เงียบปากนี่อีบางสกุลไปเงียบไป อีบางสกุลมึงอ่ะ เกลียดที่หน้ามึงว่ะ
เอาว่ากูเลยจับว่ากูเล
ยี่สบู่บูด
ย หัวฟังบูดบูดมันก็ต้องงอ
ไม่อยากพูดกับมึงแล้ว มาเอาว่าวคืนไป ไอ้พวกนั้นเขาฝากไว้แล้ว
อุ้ยกูด่ามึงกูได้รางวัลด้วย กูชอบใช่ไหมคะชอบไม่เป็นไรชอบ ด่ามันก็ดูรูปร่างมาสิเห็นไหมพี่
ทำไมกูผิดตรงไหนอ่ะ
ดูเลยน่ะ โอ้ยไส้เดือนไม่อย่าไปเทียบกับไส้เดือนสงสารไส้เดือน
เนี่ย
นี่เท่าหลอดนะคะ ลองกลับบ้านไปดูนะคะ
เริ่มไม่มีปัญหากับมึงแล้วจะมีปัญหากับพี่เขา
ไปไอ้จันเสียว ไปไอ้เจ๊กเลี้ยว จันเสียวเจ๊กเลี้ยวและอะไรอีกน่ากูคิดก่อน โอ้โห ไอ
ไอ้จดเยี่ยว
มึงได้ยินไหม เดี๋ยวกูคิดก่อน
ไอ้จดเยี่ยว
ไอ
ไอ้เจนเมียว กูได้ยิน
โอ้
กูได้ยิน
เดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูคิดก่อน
คิดกัน
ไอ
ไอ้เขียวจัน
ฮะ
ฮะ
อะไร
โอ้ยกระซิบมึงหันมาหากูฮะ หัวหน้ากระซิบมานี่ด่าผมอะ
เปล่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่รอเขาหันมา
มึงอย่าไปพูดอย่างนี้นะ
พูดอะไร
เขามึงพูดได้ไงเขาเป็นหัวหน้าเขาไม่ว่ามึงได้ยังไง
ก็เขากระซิบมึงให้มาด่ากูไง
ผมเขาไม่ได้กระซิบกับกูนี่จะด่ามึงเองใช่ไหม
ก็กูได้ยินเนี่ย กูได้ยินมึงอะหูไม่ดีนู่นมึงอะรู้ตัวว่ามึงหีหลัง
ทะลึ่งไง
ผมไม่ได้ทะลึ่งหัวหน้า
ว่ามันพูดทะลึ่งนะมันพูดทะลึ่งนะไอ้
มึงหีหลัง
น่ะเห็นไหม
หีหลังคนจีนเขาหมายความว่าหูตึง
หูชัดมาก
หีหลังคนจีนเขาหมายความว่าหูตึงมึงอะหีหลัง
อืม
เข้าใจเปล่า
แล้ว
หูตึงหีหลัง
ถ้ากูหูไม่ตึงอ่ะ
มึงหูไม่ตึงก็หีไม่ได้ล้างไง
โอ้โหมึงนี่นับวันนะ
กูไปแล้วแต่กูไปตามหาเจ้าของว่าวบนหัวกูก่อน
ไปซะไป มา อันนี้เท่าไหร่ ไม่ใช่จ้า ถูก อันนี้เท่าไหร่
สิหา
อายุเท่าไหร่ ไม่ใช่จ้ะ3
เฮ้ย ช่วยด้วย